สวัสดีค่ะฮัลโหลทุกคนสวัสดีทุกคนจ้า ลดน้ำหนัก ก็จะทานเป็นพวกนี้แทนนะคะทุกคน เน้นโปรตีนเยอะนะคะ จะเหนียวแบบนี้นะคะทุกคนรากบัว ผงรากบัวเราเอามาชงกับน้ำร้อนนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็มีโจ๊กแบบ โจ๊กข้าวโอ๊ตรสมันม่วงนะคะที่ฉันก็ทานอยู่ แล้วก็ LD โปรตีนฉันก็จะทานแล้วก็นี่เป็นผลไม้เขาเรียกว่าสมูทตี้นะคะตอนนี้ก็พยายามลดนะคะทุกคน อีกสักนิดหนึ่งอีกสัก5 กิโลนะคะกำลังพยายามอยู่นะคะทุกคนโอเค วันนี้ก็มาทักทายนิดหน่อยนะคะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ มาทำงานที่นิบาน่านิดหน่อยก็ ห่ออาหารแบบ นี้มาทานด้วยพอออกกำลังกายงานเสร็จแล้วเราหิวแล้วก็ทานไปเลยเราทำให้เราอิ่มนานนะคะเป็นธัญพืชเยอะมากเลย อัลมอนด์ก็มี เมล็ดเก๋ากี้เอย พุทราจีนนะคะ งาดำทุกคนมีทุกอย่างเลยค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาทำงานที่บ้านนิปาน่านะจ้าทุกคนมาดูแลสวนนิดหน่อยแดดแรงมากเลยทุกคนจ้า โอ้โหแดด ช่วงนี้นะคะอากาศร้อนมาก หญ้าของเราก็เขียวดีมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ อัดน้ำลงไปแน่นมากทุกวันเลยจ้า แดดแรงมากเลย เดินไปปิดรถตรงนู้นสวัสดีเพื่อนๆนะคะอยู่ที่นิบาน่านะทุกคนจ้า ตอนนี้ต้องมาทุกวันเพราะว่าที่บ้านอีกหลังหนึ่ง ร้อนมากนะคะทุกคนไม่สามารถจอดรถที่นั่นได้ ฉันต้องเอารถมาที่นี่ตอนเช้านะคะทุกคนที่นั่นแดดโอ้แผดเผา วันนี้ก็มีมาเช็ดพัดลมอะไรนิดหน่อยนะคะทุกคนจ้า แดดร้อนมากทุกคนแต่ฝั่งนี้จะเย็นนะคะเพราะว่าจะมีหินเยอะ เดี๋ยวก็จะเนี่ยค่ะทุกคนว่างต้องมา ถอนหญ้านิดหน่อยนะคะทุกคนจ๋า เย็นๆก็รดน้ำ นะคะทุกคน ทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะตอนนี้ไม่ได้ลงคลิปอะไรมากเพราะว่า ลดน้ำหนักนะคะทุกคนก็ไม่ได้เข้าไปดูคลิปกินนะคะ เป็นช่วงลดน้ำหนักนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้ดูคลิปพวกกินอาหารนะคะทุกคนเพราะว่าดูแล้ว มันจะหิวนะทุกคนจ๋าดูแล้วหิวแล้วก็อดไม่ได้นะทุกคนก็จะหากินอะไรดึกๆดื่นๆนะ ลง เลยค่ะ โอ้โหลมเย็นสบายตอนนี้ใต้ต้นเรียกว่าต้นอะไรนะทุกคนค่ะ พิกุล ต้นโตมากแล้วเป็นร่มเงาเย็นมากเลย ศาลตรงนี้เราเอาออกไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าโล่งมาก ท้องฟ้าวันนี้โอ้โห นี้อยู่ตรงใต้ต้นพิกุลนะคะ ต้นใหญ่แล้วมีร่มตรงนี้เย็นมากเลยทุกคนค่ะ เราสามารถเอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็เล่นนั่งเล่นตรงนี้ลมเย็นสบายมากเลย ทุกคน วันนี้ก็จะมาคุยกับเพื่อนนิดหน่อยนะคะ ทักทายกันนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้าทุกคนตอนนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปดูคลิปเพราะว่าลดน้ำหนัก คลิปกินคลิปอะไรนี่ก็ดูไม่ได้แล้วเราทำให้เราหิวนะคะ ทุกคนพยายามจะลดอีกประมาณ 5 กิโลนะคะทุกคนจ๋าก็พยายาม ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายวันนี้แล้วก็ทานพวกโปรตีนเสริมนะคะ ทุกคนจ๋า โอเคค่ะ ก็จะมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆได้ฟังนิดนึงนะคะ ก็จะมาเล่าอะไรให้เพื่อนฟังนิดนึงนะคะ เรื่องบ้านนะคะ ทุกคน เมื่อไม่กี่วันนี้มีลูกค้านะคะ ลักษณะเหมือนกับ เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ เข้ามาดูบ้านดิฉันนะคะ ก็ ตกลงนะคะ ว่าจะวางเงินวางอะไรนัดกันที่ธนาคารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ปรากฏว่าถึงวันนัดไม่มานะคะ ทุกคนจ๋าโอ้ ฉันก็ไม่ทราบว่า ยังไงนะคะ ทุกคนธรรมดา property ถ้ามาหรือไม่มาเขาจะโทรมาแจ้งเรานะ อันนี้ไม่มาแล้วก็ไม่โทรไม่อะไรโทรไปไม่รับสาย นะคะ ทุกคนก็คือเขาดูจากเขาเรียกอะไรคะเว็บไซต์นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนบ้านของเราก็เลยต้องดูแลต่อไปก่อนจนกว่าจะขายได้นะจ๊ะทุกคนตอนนี้ก็มีลูกค้ามาดูเรื่อยๆ แล้วก็มีเอเจนต์เนี่ยมาถ่ายรูปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนโอเคค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังกันนิดหน่อยนะคะ ก็ยังขายไม่ได้นะคะ ทุกคนก็รออีกนิดนึงนะคะ ทุกคน เขียวมากแล้ว โอเค ทุกคนค่ะไปก่อนค่ะ ทักทายกันนิดหน่อยดิฉันต้องไปทำงานในบ้านนิดหน่อยนะคะ วันนี้มี พัดลมตัวหนึ่งที่มันสกปรกนะคะ ต้องไปทำความสะอาด โอเคจ้า ไปก่อนจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้า